ต้มจับฉ่ายเจที่ง่ายที่สุดในโลกด้วยซอสหัวเชื้อต้มจับฉ่ายกินเจคลีนค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่จะนำมาทำต้มจับฉ่ายสูตรเจในครั้งนี้นะคะโรสก็จะมีเห็ดหอมสดนะคะ แครอทค่ะ หัวไชเท้านะคะ ผักปวยเล้งค่ะ กวางตุ้งนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวปลีค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่สำคัญมากๆ นี่เลยค่ะ ก็เป็นวัตถุดิบหลักสำคัญนะคะ ที่จะนำมาทำต้มจับฉ่ายเจนะคะ ต้องถูกใจสายรักทานอาหารเจมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบอย่างดีเลยค่ะ ไม่เจือสีสังเคราะห์นะคะ ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ไม่หลุดเจค่ะ เจแท้ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำ เก้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ พอน้ำเริ่มจะเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดขวดกันค่ะ วิธีการเปิดนะคะ เขามีเทคนิคนะคะ เคาะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ครั้งนี้โรสจะใช้ซอส ห้าช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าโรสต้มจับฉ่ายแบบว่าใส่ผักเยอะนะคะ ซอสหัวเชื้อเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโรสจะใช้แค่ซอสหัวเชื้อต้มจับฉ่ายโดยที่ไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่ทำให้ต้มจับฉ่ายสูตรเจในครั้งนี้เป็นต้มจับฉ่ายที่ง่ายที่สุดในโลกนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็มาใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทจะสุกยากกว่าผักชนิดอื่นนะคะ มาตามด้วยหัวไชเท้ากันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ พวกผักนะคะ เราก็ทยอยทยอยใส่ไปค่ะ ใส่ผักที่แบบว่าต้มสุกยากไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทยอยใส่ผักชนิดอื่นตามค่ะ มาตามด้วยผักชนิดอื่นๆนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักพวกนี้ก็ใส่ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชอบผักชนิดไหนนะคะ ก็ใส่ผักชนิดนั้นลงไปค่ะ เดี๋ยวคนกลับ พวกเห็ดแล้วก็แครอทหัวไชเท้าขึ้นมาด้านบนหน่อย ผักที่ใส่ใหม่ๆลงไปด้านล่างนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็ไม่ปรุงเครื่องปรุงใดๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆแค่ตั้งหม้อต้มทิ้งไว้นะคะ จนกว่าผักจะสุกค่ะ อืม กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะเพื่อนๆ มาลองดูหน่อยสิ โอ้ หน้าตาน่าอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบเปื่อยๆก็ตั้งต้มทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าโรสอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะคะ กำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆโรสก็จะใช้สูตรนี้เลยนะคะ จะไม่ปรุงพวกวัตถุดิบอะไรใดๆเพิ่มเติมแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแบบนี้เขาก็อร่อยในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้โรสก็อดใจไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อนๆมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ อืมหอมฉุยมากๆเลยค่ะ ตักมาชิมก่อนเลยนะคะ ที่เหลือก็ต้มตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ย ชิมเรียบร้อยนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ รสชาติแบบว่ากลมกล่อมเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอเห็ดหอมหน่อยจ้า ทาดาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มจับฉ่ายสูตรเจที่ทำง่ายที่สุดในโลกค่ะ โดยซอสหัวเชื้อ ต้มจับฉ่ายกินเจคลีนนะคะเพื่อนๆทำให้ต้มจับฉ่ายฝีมือของโรสนะคะทำได้แบบง่ายมากๆที่สุดในโลกเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยอิ่มท้องนะคะ อิ่มบุญไม่หลุดเจค่ะค่ะเดี๋ยวโรสต้องขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมฉุยเย้ายวนมากๆเลยค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัดกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย